เพราะพี่น้องแท็กซี่เหล่านั้นใจถึงมาก ที่กล้าติดธงชาติบนรถแท็กซี่ เพราะต้องการแสดงว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเราเราต้องอุดหนุนพวกเดียวกันครับพี่น้องครับ สำหรับ การที่เรานัดหมาย ชุมนุมใหญ่ บนถนนราชดำเนิน บนถนนสุขุมวิท ตั้งแต่5 โมงเย็นวันศุกร์ จนถึง3 ทุ่ม ก็ขอให้ได้ช่วยบอกกล่าว ให้ทราบโดยทั่วกัน ไม่ต้องการเอาท่านมาทรมานบนถนนยาวนาน แต่ต้องการทุกท่านทุกคน ออกมาแสดงพลังร่วมกันบนถนน5 โมงเย็น และ6 โมงเย็นร้องเพลงชาติพร้อมกันให้กระหึ่มทั้งสองถนน ร้องเพลงชาติเสร็จเป่านกหวีด เพื่อประกาศความเป็นเสรีชน เพื่อประกาศว่า นี่คือนักสู้เพื่อเรียกคืนอธิปไตยกลับมาเป็นของปวงชนชาวไทย มาชุมนุมกันบนถนนสองสายนี้ให้ครึกครื้น วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ พลาดไม่ได้ พลาดแล้วจะเสียดาย เพราะหลังจากนี้ไม่มีชุมนุมอีกแล้ว ไม่มีโอกาสที่ท่านจะได้มายืนเคียงบ่าเคียงไหล่พี่น้องร่วมชาติที่มีอุดมการณ์เดียวกันอีกแล้ว ต้องมา วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนวันจันทร์วันที่ 26 พฤษภา ใส่เสื้อสีอะไรก็ได้ แต่ต้องไปให้ถึงท้องสนามหลวง ก่อนพิธี ที่เราจะประกาศเป็นทางการว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยแล้ว ซึ่งเราจะประกาศบนเวทีเวลา1 ทุ่มตรงของวันที่ 26 พฤษภาคม พี่น้องที่จะไปกับหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ที่ไปตามไล่ล่า เอาใบลา ของ กากเดนทรราชที่เหลืออยู่นั่นน่ะ บางทีไปแล้วไม่สนุก เพราะว่ามันทิ้งบ้านทิ้งช่องหัวซุกหัวซุนไปไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องไป ไปเพื่อให้รู้ว่าตามไล่ล่าหาใบลาออกจริงๆรุกเข้าไปไล่เข้าไปให้มันหัวซุกหัวซุนต่อไปพี่น้องครับไป และพี่น้องที่ ไม่ได้ไปกับกระบวนรถที่ไปตามล่า หรือไม่ได้เดินไปกับผม โปรดเฝ้าเวทีเอาไว้ ถ้าเขาเรียกกำลังเสริมเมื่อไรไปทันทีพี่น้องครับเราต้องปฏิบัติการด้วยกันโดยทันทีฟังเสียงบนเวทีนี้ไว้ ผมเห็นแล้วยังคึกคักแจ่มใสกันอยู่ทั้งนั้น มีกำลังใจ มั่นใจ และขอให้พี่น้องทั้งหลาย นี่ขอขอบคุณนะพี่ๆเนี่ยหลายคนไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้วถ้าไม่ใช่สู้คราวนี้ไม่เห็นหน้ากันเลยใช่ไหมขอบคุณจริงๆ ขอให้พี่น้องทั้งหลาย จงมั่นใจว่าการทำดี การสู้อย่างคนที่มีธรรมะ สู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เราจะต้องได้ชัยชนะแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณครับ